เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนซอมบี้แมนระดับ UR ในวันนี้กระผมก็ได้ตัวมันมาครอบครองแล้วนะ แต่มันก็เป็นอะไรที่น่าสมเพชสุดๆ เพราะกว่าจะได้ตัวละครของเขามา คอของผมก็เป็นแบบนี้ไปเสียแล้วครับคุณผู้ชม อารมณ์ก็คือทั้งที่ป่วยอยู่ แต่ก็ไปฝืนอัดคลิปจำนวน 2 คลิปเมื่อวานโอ้โห แล้วเปิดเจ้าตัวละครตัวนี้ไปอย่างลุ้นนะเอาเป็นว่ายังไงเราเองก็ได้ตัวละครของเขามาครอบครองแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา Review แบบจัดหนักจัดเต็มกันสักนิดหนึ่งรวมไปถึงผมเองจะพยายามมา PVP ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะ เพราะมีคนขอกันเข้ามานะครับว่าอยากให้ PVP แบบเจอทีมที่ไม่มีแฟดส่วนอีกทีมนึงก็อาจจะเจอแบบไม่มีซอมบี้แมนระดับ UR อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามจัดให้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันฟลุกเจอนะ รวมไปถึงภายในคลิปวิดีโอนี้กระผมเองยังมีตัวแอปมาแนะนำด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการ Review ตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นก็คือเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าความสามารถรายละเอียด skill ของเขาถูกปรับมาใหม่ทั้งหมดอีกทั้งความสามารถของเขานะตรงนี้มันดีแล้วก็โกงมากๆในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120% ความสามารถเนี่ยคือดูห่วยนะแต่ในเรื่องของแอนิเมชันการโจมตีของเขาบอกเลยว่าเท่มากๆครับคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ultimate ซึ่งจะไม่ใช้ลูกไฟอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยซอมบี้แมนระดับ UR เขาจะทำการโจมตีใส่ฝั่งศัตรูเป็นแถวแนวนอนด้วยความเสียหาย 450% และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วเขาก็จะทำให้เพื่อนในแถวเดียวกันกับเขาได้รับความเร็วแบบชำนาญมาอีกทีนึงส่วนฝั่งศัตรูที่โดนโจมตีไปเขาก็จะติดสถานะชำนาญหวาดกลัวไปเลยและไอ้ความเร็วที่เขา boost ให้เพื่อนได้เนี่ยจะอยู่ที่ 94% เลยนะครับส่วนในเรื่องชำนาญการหวาดกลัวเนี่ยเขาจะทำการบล็อกลูกไฟฝั่งศัตรูทั้งหมด 3 แต้มรวมไปถึงเขาก็จะกำหนดนะครับว่าการใช้ลูกไฟของฝั่งศัตรูต้องเพิ่มขึ้น 1 แต้มไม่ว่าจะเป็น skill ultimate ปกติจะต้องเสีย 2 แต่อันนี้เสีย 3 นะครับแล้วก็การไล่โจมตีแบบ ulti ปกติจะเสีย 0 แต่อันนี้ต้องเสีย 1 ซึ่งความสามารถนี้ฝั่งศัตรูจะโดนไปทั้งหมด 3 ครั้งใน 1 turn ถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวละครที่มัน ulti ธรรมดานะตรงนี้นะครับจะต้องเสียทั้งหมด 9 ลูกไฟทันที ส่วนถ้าหากเป็นการไล่โจมตี ulti เหมือนกับเจ้าตัวแฟดระดับ UR เนี่ยจะต้องสูญเสียลูกไฟทั้งหมด 3 ลูกไฟ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวแฟดระดับ UR ตัวนี้มันจำเป็นมากๆเลยนะครับใน meta นะตอนนี้เพราะตัวละครของเขามันแก้ทางสถานะชำนาญหวาดกลัวได้ง่ายมากๆ ส่วน passive skill ติดตัวเนี่ยเขาก็จะทำการหลบหลีก damage นะครับผม 60%อีกทั้งเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR เนี่ยเขาก็จะมีสถานะตายเกิดมาด้วยหรือฟื้นฟูเลือดนั่นเอง ซึ่งการฟื้นฟูเลือดของเขานะตรงนี้เนี่ยต้องมีเพื่อนอยู่ในสนามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้อยู่ตัวละครของเขาก็ไม่สามารถตายเกิดขึ้นมาได้นะแล้วก็เลือดที่เขาฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ 60%จำนวน 3 ครั้ง ส่วน passive skill ปลุกตื่นเนี่ยก็คือจะมีการ buff ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองนะครับผมจำนวน 32%แล้วก็จะมีการมอบ buff ชำนาญการทะลวงให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวกันกับเขา ซึ่งความสามารถชำนาญทะลวงเนี่ยก็คือมันจะทำการยกเลิกสถานะละเว้น damage ที่ไม่ย่อท้อของเป้าหมายออกไป รวมไปถึงเขายังจะเพิ่มพลังโจมตีไปด้วยนะครับผมจำนวน 20%โดยรวมแล้วผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ meta ณปัจจุบันตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถแก้ทางเจ้าตัวโล่สีม่วงได้ แต่เขาก็เอามายืนอึดๆถึกๆรวมไปถึงการเพิ่มทักษะพิเศษให้กับเพื่อนๆภายในทีมของเรา แล้วก็ทำการสาบศัตรูไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดนะ แนะนำว่าให้ดองตั๋วดำรอได้เลยครับ180 ใบแบบแจ่มๆหรือถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ถูกใจกับตัวละครตัวนี้ และอยากจะดองตั๋วดำไปให้ตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นตัวละครเดือนหน้านะครับที่อาจจะมาเป็นเจ้าตัวด้วงระดับ UR เพื่อนๆทุกท่านก็สามารถดองตั๋วดำกันได้เต็มที่ชื่นชอบตัวไหนจัดตัวนั้นจะดีที่สุด และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการโชว์ประสิทธิภาพของเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR ในโหมด PVP กันแล้วนะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมกับผมเองขอฝากสิ่งที่น่าสนใจไว้สักนิดหนึ่ง
หมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพง เน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ CPU ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ UG Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆ เพียงการเช่าวันละไม่ถึง 10 บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น PC Android iOS UG Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ UG Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับ
แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นตัวเกม One Punch Man ในเซิร์ฟเวอร์จีน ซึ่งณตอนนี้เขาก็จะมีกิจกรรมแจกตั๋วดำจำนวน 100 ใบ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผมแอป X7 Game ที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นได้เล่นเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนแบบโคตรของโคตรง่าย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะตอนนี้ดาวน์โหลดติดตั้งกันได้แบบเต็มที่ หลังจากนั้นให้เราทำการติดตั้งตัวแอป X7 Game ให้เรียบร้อยพร้อมกับค้นหาชื่อเกมว่า One Punch Man The Strongest แบบนี้ไปเลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งได้ตามปกติ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เติม X7 Game Pass ตรงนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าเราจะได้บัตรคูปองในการเติมเกมของเขามาจำนวน 50 หยวน ส่วนเกมฟรีกับเกม 99%จะได้ 5,000 หยวน แล้วก็ step ที่ 2 จะได้ 6 หยวนแจกในทุกๆวันกับ 600 หยวนนะครับสำหรับเกม 99%เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเป็นสายเติมของเกมนี้นะไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับ X7 Game Pass ต่อมาเรามาดูวิธีการล็อกอิน ซึ่งล็อกอินได้โคตรของโคตรง่ายๆ นั่นก็คือการล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล ด้านบนตรงนี้กรอกอีเมลของเราลงไป ส่วนด้านล่างตรงนี้ทำการกดรับรหัส หลังจากนั้นให้เรากลับเข้ามาที่อีเมล แล้วนำโค้ดที่เขาส่งมาให้เรานะตรงนี้นำลงมากรอกที่ช่องด้านล่างตรงนี้เพียงแค่นี้ก็จะเป็นการล็อกอินเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับและส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเติมเงิน One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนกดเติมได้ง่ายสุดๆ เพราะทางระบบแอป X7 Game มีช่องทางในการชำระเงินมากมายไม่ว่าจะเป็น PayPal TrueMoney Wallet หรือธนาคารค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 0% ทันที อีกทั้งตัวแอปของเขายังมีระบบการแปลภาษาให้กับเราง่ายๆแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมสะดวกสบายสุดๆนะสำหรับตัวเกมของแอป X7 Game ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดของเขาทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปโหลดกันเยอะๆนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการ PVP กันครับผมสำหรับดอกแรกโอ้โหซอมบี้แมนเปิดมาก่อนฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยคือโดนบล็อกลูกไฟไปแล้วนะครับผมจำนวน 3 แต้มนะซึ่งในส่วนนี้ก็จะอยู่ที่มุมด้านล่างนะตรงนี้คือโดนบล็อกลูกไฟไปแล้วจำนวน 3 แต้มส่วนฝั่งทางซ้ายมือยังไม่ได้ทำการเปิดเลยครับฝั่งทางขวามือคือเร็วกว่าใครเร็วก่อนได้เปรียบแบบเห็นๆแถมเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR มันเร็วกว่าเจ้าตัวแฟลชระดับ UR ด้วยนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าฝั่งทางซ้ายมือโจมตีสวนกลับมาจะมีอะไรโต้ต่อฝั่งทางขวามือได้บ้างนะครับเจ้าตัวแฟลชโจมตีมาในส่วนนี้ก็คือเสียลูกไฟไปแล้วนะลูกไฟของเขาจะได้แค่1แต้มเท่านั้นนะตอนนี้แล้วก็โจมตีไปหนึ่งที่ลูกไฟของเขาก็จะเหลือ0แต้มทันทีนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเหลือลูกไฟอยู่ที่1แต้มนะครับผม ulti ของเจ้าตัวหมาชิบะตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนลดไปน้อยนะเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดนะเจ้าตัวหมาชิบะหรือว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR มันโจมตี ulti โดยไม่โดนหักลูกไฟนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้จะโดนหักแค่1แต้มเท่านั้นส่วนเจ้าตัวแฟลช UR ก็โดนหักไป1แต้มก็เหลือ0แต้มทั้งคู่เลยนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติอย่างเดียวเลยนะเจ้าตัวแฟลช UR ก็ไม่สามารถทำการไล่ ulti ได้นะครับเนื่องจากลูกไฟมีไม่เพียงพอนั่นเองต่อมาก็เริ่มใน turn ที่2นะครับผมโดนหักลูกไฟเป็นจำนวน3แต้มเหมือนเดิมจากปกติตอนแรกมีอยู่9แต้มนะคุณผู้ชมก็จะโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การหักลูกไฟหรือว่าการจำกัดการเพิ่มลูกไฟเนี่ยจะอยู่ด้วยทั้งหมด 3 ครั้งนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีแฟลช UR นะครับหรือเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR มันก็จะสามารถแก้ทางได้ง่ายๆมากๆเนื่องจาก2ตัวละครตัวนี้มันใช้ลูกไฟแค่0แต้มในการโจมตี ulti ทั้งหมดเลยหากเราทำการไล่ ulti หรือทำการโจมตี ulti โดยที่มีศูนย์ไฟเราก็จะโดนเพิ่มแค่1ลูกไฟเท่านั้นนะครับส่วนลูกไฟอื่นๆเนี่ยก็ให้เพื่อนๆภายในทีมของเราใช้ได้นะอยู่ตัวเดียวนะครับผมเนื่องจากณตอนนี้เนี่ยลูกไฟน่าจะทำได้เยอะที่สุดประมาณ9ลูกไฟหากเป็น core meta ในปัจจุบันตอนนี้หรือถ้าใครอยากจะได้ลูกไฟเยอะกว่านี้นะครับก็ไปใส่ตัวละครอื่นๆมาก็ได้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ที่มีการเพิ่มลูกไฟหรือจะเป็นเจ้าตัวหมานะครับผมก็มีการเพิ่มลูกไฟได้เหมือนกันแต่การเอา2ตัวละครตัวนั้นกลับเข้ามาในทีมเนี่ยมันจะคุ้มค่าแก่การเล่นหรือเปล่าก็ต้องไปรอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งนะตอนนี้ผมมองว่าการโจมตีแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ทีมแต่ละฝ่ายเนี่ยยืดเยื้อไปมากๆสาเหตุก็คงเพราะว่ามันไม่มีลูกไฟในการใช้งานในเรื่อง ultimate นั่นเองคือมันจะทำการบล็อกแบบเนี้ยไปเเรื่อยๆนะครับผมไม่มีการจำกัดนะว่าบล็อกได้กี่ turn แต่เขาก็จะมีการจำกัดนะครับว่าสามารถเพิ่มลูกไฟให้กับฝั่งศัตรูได้จำนวน 3 ครั้งใน1 turn ส่วนการบล็อกเนี่ยก็จะได้ turn ละครั้งนะครับผมก็คือการบล็อก 3 ลูกไฟนั่นเองเดี๋ยวเราไปรอดู turn ที่4นะครับว่ามันจะสามารถบล็อกลูกไฟได้อีกหรือไม่นะเผื่อบางทีผมอาจจะจำผิดก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีหนึ่งว่านะตอนนี้จบ turn ที่ 3 ไป turn ที่ 4 ยังจะโดนบล็อกลูกไฟได้อีกหรือเปล่านะครับโอเคเรามาเริ่มดูกันใน turn ที่4นะครับจังหวะนี้ซอมบี้แมน UR โจมตีเข้ามาหลังจากโจมตีไปแล้วลูกไฟก็ยังคงโดนบล็อกเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยเจ้าตัวซอมบี้แมนโจมตีกลับไปปุ๊บลองสังเกตดูนะครับผมเห็นไหมเหลือ 5 ลูกไฟทันทีนะครับอีก 3 ลูกเนี่ยคือโดนบล็อกเก็บไว้ส่วนการเพิ่มลูกไฟก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยโจมตีไปโดนหัก1แต้มฝั่งเจ้าตัวแฟดโจมตีกลับมาก็โดนหัก1แต้มไปเช่นเดียวกันนะสรุปเลยคือเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR มันดีมากๆนะคุณผู้ชมใครที่คิดจะข้ามตัวนี้ก็ต้องคิดดูอีกทีหนึ่งเพราะตัวละครของเขามันเป็นตัว buff ความเร็วอีกทั้งเขายังกำหนดลูกไฟของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะจ๊ะในส่วนนี้บอกเลยว่าดีมากๆส่วนวิธีการแก้ทางก็มีได้ง่ายเหมือนกันนั่นก็คือเอาเจ้าตัวแฟดระดับ UR ตัวนี้ไปทำการไล่โจมตี ulti แก้ทางนะครับสูญเสียทั้งหมด 3 ลูกไฟหรือจะเอาเป็นพวกตัวละครที่ ulti แล้วไม่สูญเสียลูกไฟตรงนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าลูกไฟที่เขาจะใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 1 แต้มเท่านั้นเอาเป็นว่าสำหรับการเล่นก็จะมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนๆจะจัดทีมเลยว่าจะเอาตัวละครตัวไหนมาไว้ใน ID กันบ้างหรืออาจจะไปรอตัวละครตัวใหม่ซีซั่นใหม่ในปีหน้าก็ได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองขอตัวลากันไปก่อนก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน